Hello สิอะไรครับผมอยู่สงกรานต์นะวันนี้ผู้ชมนะฮะผมจะมาใช้ชาวบ้านเป็นเครื่องมือนะผู้ชมภายในวันนี้นะฮะเราจะมาทำฟาร์มที่เรียกว่าเป็นฟาร์มที่ผมไม่เคยทำมาก่อนนะและเป็นฟาร์มอันใหม่ใหม่ใหม่อยู่แหละนะฮะมันก็คือฟาร์มปั๊ม pillager นั่นเองเราถามว่าเราปั๊ม pillager ไปทำไมเรา ต้องการหา emerald แล้วก็เราต้องการหาพวกของเล็กๆน้อยๆนะพวก totem of Undying เนาะซึ่งถามว่าเราจะทำยังไงท่านผู้ชมง่ายๆฮะแล้วก็ขั้นแรกง่ายๆคือเราต้องมีหมู่บ้าน NPC จากนั้นก็เราก็ต้องไปตีหัวหน้าของ pillager เนาะที่มันมีธงนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ อ่ะตีตัวนี้แหละท่านผู้ชมเนาะพอไปตีหัวหน้ามันเสร็จนะฮะแล้วก็มาสิ่งที่หมู่บ้าน pillager นี้พอมาอยู่บ้าน pillager นี้เสร็จปุ๊บไอ้ monster ไอ้พวกกองโจรมันจะบุกมานะฮะพอมันบุกมาเสร็จมันก็จะตกหลุมพรางเรานั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้ผมได้ขุดหลุมไปที่เรียบร้อยละเหลือขั้นตอนก็แค่ วางระบบน้ำท่านผู้ชมนะฮะโอเค ทำไมไม่อัดถามว่าทำไมผมไม่อัดตอนที่ขุดหลุมหรอน่าเบื่อท่านผู้ชมนะฮะมันน่าเบื่อ พอดีตายซะเถอะเรียบร้อยแตก หนึ่งสวยพี่สวย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาตรงนี้ ปึ๊บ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  ไหลมาตรงนี้อ่ะ ไหลมาอย่างนี้เสร็จก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำไมต้องทำ3 คูณ 3ฮะเพราะว่ามันจะมี Illager Beast อยู่ผู้ชมมี Pillager Beast อยู่สับที่มันตัวใหญ่มากโอเค ตรงนี้แล้วก็ขุดลงไปเลย
แจ้งอย.ทุกตัว คุณสามารถดูแลทุกปัญหาผิวที่ต้องการ
อ่ะฮะ ขุดลงไปสักประมาณเท่าไหร่ดี
อย่างได้ผลและปลอดภัย จากสารสกัดธรรมชาติช่วย
สัก10กว่าบล็อกเลยแล้วกันนะฮะ
สภาพผิวได้ สอบถามและขอรายละเอียดผลิตภัณฑ์เลอชัว
ขุดลงไปเยอะๆเลยโอเค เพื่อเป็นการประหยัดเวลา fast forward ภาพฮะ
ได้ที่ร้านบ้าน ของไทย
นี้นะฮะวาง hopper ชี้มาทางนี้ hopper ชี้ทางนี้หรือเปล่า โอเค แล้วก็ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ขุดตรงนี้ ทำเป็นห้องเก็บของเรา ท็อต อ่ะโอเค มาโผล่ตรงนี้เหรอ โอเคมาโผล่ตรงนี้ก็ตรงนี้ฮะ ขุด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 อ่ะ จากนั้นก็วาง slab ตรงนี้ตรงนี้นี่เรายืนฝันไม่ได้ต้องวาง slab ด้านล่างดิเฮ้ย อ่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันต้องวาง slab ด้านล่าง hopper มา วางท็อตนิดนึง โอเคฮะ อ่ะน่าจะโอเคแล้วฮะ ฟาร์มเราจุดค่าเราเสร็จแล้ว ทำ stick แล้วก็ทำบันไดลิง บันไดลิงอ่ะ แล้วก็ต่อขึ้นไป
และสิวหน้าแตก
ตรงนี้แล้วก็วาง trapdoor ไปฮะ
1 สามารถสอบถามได้นะคะ
ด้านใน ไม่ต้องวางก็ได้ด้านในไม่ต้องวางวางแค่ด้านนอกพอ
เป็นมอยเจอไรเซอร์โฟมที่ล้างแล้วหน้าไม่แห้งไม่ตึงหน้าจะนุ่มนวลนะคะ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
หน้าลื่นๆเหมือนมีครีมบำรุงเคลือบอยู่บนผิว ผิวหน้ายังชุ่มชื้นหลังการล้างหน้า
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ monster อย่างเยอะเลยนะผู้ชม อ่ะพอสักที วางผิด โอเคฮะของพอแย้วบินมาตรงนี้โอเคฮะแล้วจากนั้นขั้นตอนต่อไปง่ายๆนะผู้ชมแล้วก็ไปนอนก่อนแป๊บหนึ่งเลข เตียงตรงนี้เนาะกดตัว U กลับบ้านไปนอนก่อน อ่ะ นอน หวัดดีจ้าเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นดิใจเย็นดิโอ้ เจ็บเองนั่นน่ะ ใส่เกราะแป๊บนึง อ่ะฮะพร้อมบวก ไหนบอกว่าจะไม่บวกไงแต่ก็บวกไปเถอะ แต่ มันคนระดับกันตอนนั้นที่บุกมายังไม่โหดเท่านี้ ตายเพราะ pickaxe หัวหน้ามันอยู่ไหนเนี่ย ใช่ไหมตัวนี้หัวหน้าใช่ไหม เอ้าหัวหน้าแกอยู่ไหน หัวหน้ามันอยู่ไหนอ๋อนี่ไงเจอละ ตายซะ Bad Omen โอเคแล้วพอเราติด Bad Omen นะฮะ ให้เราบินไปหมู่บ้าน NPC เลยอย่าไปโดนหมู่บ้านเราเนาะโอเคปึ๊บ บินไปเลยบินไปหมู่บ้าน Villager ของนั้นเลยนะฮะนี่มันฟาร์มง่ายๆนะผู้ชมแต่มันเนี่ยจุดยากก็คือเราจะหาตัวหัวหน้ามาตรงที่ไหนแหละนั่นแหละคือจุดยากนะฮะ แล้วมันก็จะพัดพามาตรงนี้ หวัดดีจ้าหวัดดีพวกตามมาหน่อย มาหน่อยตามมาตามมา โอ้ยตามมาดีๆนั่นแหละแล้วจากนั้นมันก็จะตกไปตายหาด้านล่างนะผู้ชม โยน item ไปเลยมันไม่โดนไฟเผาแล้วจากนั้นมันก็ไปตายหาด้านล่างนะผู้ชมเรียบร้อยนะฮะ แตกหนึ่งครับผม ผมว่าผมเอาแคมป์ไฟออก อ่ะ ตีมันเองดีที่สุดนะฮะ แตกแตกให้หมด แตกโอเคเหลือ2ตัวเหรอ อีกละ โอ้เจ็บนะ เอาของเอาโทเทมให้ฉันซะ นั่นแหละ นั่นแหละโอเค โทเทมฮะได้โทเทมและเรียบร้อย ไอเวท ผมเกลียดมันผมเกลียดมันตัวนี้ผมเกลียดมัน มันทะลุกำแพงได้แล้วมันก็ตัวเล็กมาก ตัวเกรียนมากตัวนี้บอกเลยว่าเกรียนนะฮะโคตรเกรียน โอ้ย ตายสักที โอ้ เกือบตาย โอ้ใส่เกาะก่อน แตก เกรียนมาก โอ้ยมันตีทะลุบล็อก วางสแลบเถอะ ตรงการวางสแลบโอ้จะตายจะตายจะตาย ทีนี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ละนะฮะ ก็ทำได้อยู่แต่ทำได้น้อยลง แตกหนึ่ง
นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อ่ะเลดชนะแล้วฮะ
ฟังหรือว่าสินค้ามากมายที่เราแนะนำ
ตอนนี้ถ้าเลดชนะมันจะเกิดอะไรขึ้นหรอ เราจะได้ buff Hero of the Village ท่านผู้ชมนะฮะ หมู่บ้านนี้คือเขาจะขายของให้เราถูกลงเนาะ ก็เป็นว่าก็สนุกดีนะกับฟาร์มอันนี้ แล้วถามว่าได้ผลไหมก็ได้ผลดีท่านผู้ชมเนาะ เราต้องไม่ต้องเสี่ยงชีวิตมากฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยกันท่านผู้ชมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ